ก็จบไป part กับการเป็นวิทยากรนะคะ ในการสอนเรื่องการลงทุนเรื่อง SET 50 TFEX นะคะ วันนี้เปลี่ยนหน้าค่ะ มาเป็น part ของพนักงานบริษัทหลักทรัพย์ FinansiaSyrus นะคะทำหน้าที่ดูแลเรื่องการลงทุนคือ IP และเป็นนักวางแผนการเงิน CFP ด้วยนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศค่ะ โอ้โห ต้องแอบบอกนะคะ เมื่อวานค่ะ เปิดบัญชีเกือบ 300 บัญชีนะคะ เพราะเราเปิดได้เร็วมากไปดูบรรยากาศกันตามไปดูค่ะ อ้าว พี่เอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ลูกหมู
วันนี้เป็นไงบ้างคะ
โอ้โห ล้นหลามค่ะ ต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยนะคะ เมื่อวานก็ล้นหลามเช่นเดียวกันนะคะ ก็วันนี้มี influ มาแวะมาเยี่ยมเยียนเรา 3 ท่านตั้งแต่เที่ยงมีคุณต้าเดอะมันนี่เกม
โอ้เหรอคะ
ท่านที่ 2 เป็นคุณจิมจากสต็อกวิตามิน แล้วก็ท่านที่ 3 ยังอยู่ในบูธนะคะ โค้ชพี่ป๊อปนะคะ เพิ่งจบพูดกันในบูธไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
มีหน้านะคะเห็นแล้วเนี่ยโหยเดินผ่านกี่รอบกี่รอบเนี่ยบูธแน่นตลอดคิวแบบว่าล้ำไปคนอื่นเลยนะคะ แล้วทำไมอะค่ะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรในงานบ้างอะคะ
โอ้โห เด็ดมากค่ะสำหรับโปรโมชั่นในงานวันนี้นะคะ ลูกค้าที่มาเปิดบัญชีกับ Finansia เนี่ยได้ 7 สูตรสแกนจากอินฟลูเอนเซอร์3ท่านเป็นสูตรสต็อกเจอเนย2สูตรนะคะ แล้วก็จะเป็นของคุณจิมแล้วก็ของคุณป๊อปด้วยกันนะคะ
อ่า
แล้วก็ถ้าเปิดวันนี้เนี่ยเฉพาะในงานนี้ SET in the City นะคะ ได้รับสิทธิ์จอง IPO ไปด้วยเลยนะคะ ตัวหน้าตัวถัดไปอะไรไม่รู้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้อย่าเพิ่งถามไม่ใช่
ค่ะ ต้องแอบบอกนิดนึงนะคะท่านผู้ชมคืออย่างนี้ที่เนี่ยที่มาอยู่นะ happy นะไม่กี่เดือนเนี่ยเราได้
ค่ะ
IPO ไปแล้วประมาณ 4-5 ตัวเลยค่ะและตัวล่าสุดนะคะ
ค่ะ
โอ้โห ไม่อยากจะบอกแล้วค่ะกำไรเปิดมาวันแรก 44% เลย
ค่ะ
นะคะ
จริงๆมี stat ให้ดูข้างหลังนู้นนะคะ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำมาทั้งหมด 13 ตัว เขียวอยู่ 12 ตัว ตัวหลังสุดเนี่ยจอง 15.9 เปิดมาราคาเปิด 23 บาท
23
ถึง 5 วัน
ตบมือตบมือนะคะ
ตบมือ IPO ใครๆก็รู้ว่าชื่อเสียงเราค่อนข้างดีมากนะคะค่ะ
ค่ะ ไม่ใช่หุ้น IPO อย่างเดียวที่เราเด่นนะคะ ระบบนี่ FinansiaHERO ค่ะ
เครื่องมือ
ที่ใส่เสื้ออยู่อย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
เด่นมาก
ก็เครื่องมือค่ะตัวนี้จริงๆเราพัฒนามาจากความต้องการของลูกค้านะคะเอาสิ่งที่ลูกค้าบอกมาแล้วก็ไปพัฒนาแล้วก็ไปใส่แล้วก็ไปปรับปรุงเพราะนั้นลูกค้าหลายคนก็เลยบอกว่าชอบ
ค่ะ
ชอบชอบมาก
ต้องบอกว่าเป็นเครื่องมือที่ทำตามใจลูกค้านะคะ ลูกค้าอยากได้อะไรจัดไปให้เลยนะคะ แต่ถ้ามันมีลูกค้าติดใจไปเปิดบัญชีมีโปรโมชั่นอย่างอื่นไหม
ไม่ทัน ทำยังไงนะคะก็ มีลิงก์อยู่หน้าเพจ FinansiaHERO นะคะ สามารถเข้าไปดูทุกโพสต์ค่ะ เราก็จะมีลิงก์เปิดบัญชี สามารถกดตามแล้วเปิดไปได้เลย เปิดไปแล้วได้อะไร ไปช่วยกันใช้นะคะ FinansiaHERO นิดนึง ไปใช้เครื่องมือดีๆ ฟรีๆ กัน auto order ก็ไม่มีขั้นต่ำ สแกน real time ด้วยนะคะ เครื่องมือเราโดดเด่นมากนะ เรื่องสแกนกับเรื่องของการใช้ออเดอร์ต่างๆนะคะ แล้วพอใช้ผ่าน FinansiaHERO แล้วเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นจอง IPO ไปด้วยกันด้วยจริงๆ
อ่า
IPO เรามี 2 ส่วนพี่ลูกหมู ส่วนแรกเนี่ยคือส่วนของตามค่าคอมมิชชั่น
อ่า
เรียกว่าเทรดได้เท่าไหร่ก็ได้ตามค่าคอมมิชชั่นลดหลั่นกันไปนะคะ
ได้เยอะ
ส่วนที่2เนี่ยเป็นส่วนที่เราคิดว่าลูกค้ารายย่อยหลายรายเข้าไม่ถึง IPO แล้วรู้สึกแบบอยากได้เพราะฉันเทรดน้อยอ่ะฉันเทรดน้อยแต่ฉันเทรดนะเราก็มองว่าเราเกิดจากรายย่อย IPO เราก็ตั้งใจทำให้รายย่อย เพราะนั้นเราก็เลยมองว่าถ้าเช่นนั้นเราก็จัดส่วนหนึ่งออกมาสุ่มบ้าง กดก่อนได้ก่อนบ้าง แล้วแต่เลยนะคะ คือพอสุ่มลูกค้าอีกข้างนึงบอกว่าฉันไม่เคยมีดวงเลย
อ่า
อีกข้างนึงก็บอกว่าขอกลับมากดแบบจองเร็วๆหน่อยพอเรามาเร็วๆอีกคนบอกว่าฉันกดไม่เคยทันเลย แบ่งๆกันไปนะคะ สลับโปรโมชั่นกันไปนะคะ ตัวหลังสุดเราก็จัดแบบ FIFO จองก่อนได้ก่อน
อ่า
เต็มภายในเวลา 1 นาที
ต้องบอกว่าอยากรู้ไหมคะ <laughs> ว่ามันสนุกและได้อารมณ์ยังไง ต้องมาเปิดบัญชีแล้วจะรู้เลยค่ะ มันสุดยอดเลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่เออีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่ลูกหมู
เดี๋ยวจะพาเที่ยวชมนะคะว่าโบกของเรา FinansiaSyrus เจ๋งขนาดไหนเชิญค่ะ
ลองดูน่าจะ
วันนี้นะคะก็ต้องบอกว่ายืนอยู่ใกล้ๆกูรูในดวงใจนะคะ โค้ชพี่ป๊อปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ลูกหมู
โค้ชคะทำไมมาทำธุรกรรมกับหลักทรัพย์ FinansiaSyrus คะ
คืออย่างนี้ Finansia เนี่ยชอบที่ชอบคือชอบโปรแกรม FinansiaHERO นะครับแล้วก็มองว่าโปรแกรม FinansiaHERO อ่ะมันเป็นโปรแกรมที่ครบเครื่อง มันทดแทนโปรแกรมเดิมที่ผมเคยใช้แล้วก็หายไปจากตลาดได้พี่ทดแทนแล้วก็ดีกว่าด้วย
เหรอ
ดังนั้นพอเริ่มลองใช้ตอนแรกรู้สึกเอ๊ะทำไมมันยากแต่พอใช้ไปเรื่อยๆแล้วมันง่ายมันกลายเป็นแบบติดใจเลยตอนนี้หนีไปตรงไหนไม่ออกเลยครับในทุกวันนี้ก็เทรดแล้วก็ใช้ FinansiaHERO
ค่ะและได้ข่าวว่านะคะ ใครเปิดบัญชีในงาน Set in the City อะค่ะ พี่ป๊อปทำสูตรสแกน
อ่ะมี
เป็นยังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้ อย่างเมื่อกี้ยังพูดไม่หมดว่าจริงๆ จุดเด่นของ FinansiaHERO เนี่ยมันจะมีเรื่องของการเขียนสูตรสแกน
ค่ะ
แล้วสูตรสแกนของเขามันเป็น real time scan พี่ เรียกว่าติดสูตรครบเงื่อนไขตอนกี่โมงเนี่ยตลาดเปิดอยู่มันจะขึ้นโชว์ให้เราเห็นได้เลย แล้วก็action ได้เลย ทีนี้พอเราชอบแล้วเราอยู่กับเขาเยอะแล้วเราก็เขียนสูตรคิดสูตรเขียนสูตรไปเรื่อยๆพอเขียนสูตรไปเรื่อยๆ ก็แบ่งๆไปให้ลูกศิษย์ลูกหา แบ่งให้ลูกค้าของ Finansia ไปใช้ด้วยนะครับก็มีแจกเรื่อยๆ ในงานนี้มีแจกอยู่ 3 สูตรเนาะนะเป็นสูตร
ค่ะ
I am alive หุ้นพักตัวจบ แล้วก็ You jump I jump ก็คือหุ้นที่ให้ระวังจะโดดลง แล้วก็ Baby Angel Baby Angel คือหุ้นก่อนที่จะเป็นนางฟ้า พี่จำ EMA 89 ผมได้ไหม
จำได้
เส้นแบ่งระหว่างนรกกับสวรรค์
กับสวรรค์
ใช่ ถ้าหุ้นทะลุ EMA 89 แปลว่าขึ้นสวรรค์ แต่ Baby Angel เนี่ยคือเราหาหุ้นก่อนที่เขาจะทะลุ EMA 89 แล้วถ้าสวยเอาพุ่งย่อนั่งยืนจับแล้วเข้าเลยครับ
ค่ะ ค่ะเห็นไหมคะแค่3สูตรเนี้ยค่ะแล้วแต่ท่านชอบเลยค่ะแต่ลูกหมูชอบสุดท้ายเลยค่ะเพราะว่าอยากจะแบบว่าได้เหมือนต้นเทรนเนาะแล้วกระโดดขึ้นไปนะคะแล้วก็ใช้สูตรพี่ป๊อปคำถามนิดเดียวค่ะเวลาเขียนสูตรเสร็จแล้วมันเป็น real time เนี่ยฉะนั้นเนี่ยพอลูกหมูตื่นมาเนี่ยลูกหมูกดสแกนได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ คือจริง ๆ ไม่ต้องกดพี่ลูกหมูถ้าใช้เป็นโปรแกรมบนเดสก์ท็อปอ่ะก็เปิดหน้าจอ real time scan ไว้ แต่ถ้าสมมุติเราออกไปข้างนอก สูตรสแกนเนี้ยมันจะอยู่ในมือถือเราด้วย เราก็สามารถจะกดดูได้ตลอดเวลา กดดูแล้วกดดูกราฟ ถ้าดูแล้วโอเค มีจุดเข้าก็สามารถจะ action ได้เลย
โอ้โห กดไลค์เลยค่ะงานนี้นะคะไม่รักโค้ชพี่ป๊อปไม่ได้แล้วแต่ที่จะรักมากๆคือบริษัทหลักทรัพย์ FinansiaSyrus ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ยินดี